ต้องโดดสักพันสามร้อยเมตร พันสี่
เอ๊ะมีคนวิ่ง
มันลงมาแล้ว
โอ้โหยิงตั้งเยอะพี่ไม้ก็สุดมาคืนเลยค่ะ
อะไร อะไรฉันผิดเองแล้วเหรอ
ไม่ได้
เน็ตไหมโคตรขี้โกงอะ ไปเปลี่ยนเน็ตไป
อยากเปลี่ยนอยู่อ่ะกลัวมันไม่ดี live stream ไม่ได้เนี่ยปัญหาเนี่ย
ไม่เกี่ยวหรอก <coughs>
<laughs>
เน็ตผมสิบเมกผมยังไลฟ์ได้เลยเนี่ย
บอยไม่ชอบมีปัญหาเดี๋ยปัญหาเนี่ย
แต่
เยอะเน็ตเนี่ย
ไม่มีมันก็เน็ตเน็ตเส้นเดียวกันแต่เขาจำกัดความเร็วเราแค่นั้นเอง ปัญหาก็โทรไปบอกเขาไปด่าแค่นั้นแหละ ยาผมก็ไม่มี
ไม่มีแล้วผมก็เหมือนกัน
พอพออย่าไปยืนตรงนั้น
พอวิ่งมาตรงนี้ดีกว่า
โดดออกไหมไปตั้งหลักใหม่ด้วย ออกทางคาสิโนเนี่ย
ในหนามมวยวิ่งมาแล้วนะระวังนะ
ประเด็น
ออกคาสิโนมาตั้งหลักใหม่
โอ้ยคาสิโนมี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 มุมตึกเลยมุมตึกซ้าย
โอ้ย โอ้ในนี้มาได้ไงวะอยู่ข้างในเนี่ย ล้มแล้วล้มสองเปล่าวะ
นึกว่ามีสองนึกว่ามีสอง
ล้มสองหรือล้มคนหนึ่งอะ เอ้ามีคนเดียวเหรอผมยิงล้มไปสองเนี่ย ตัวไปไหนอะ
ฮะใช่เหรอ
เออ
ไหนอะไม่เห็นนี่
ไม่ใช่มันล้มล้มไปแล้วเหรอวะโดนโดนโคตรเยอะเลยเมื่อกี้ ของแป๊บนึง
ผมปิดประตูนะ
ไม่มียา อ๋อผมว่าผมยิงล้มไปสองไม่ใช่เหรอ
อ้าวตรงนั้นมีเหรอ่ะพลอย
มีมีคาสิโนมีสองตัวพอตายแล้วตายแล้ว
โอ้อยู่ในนี้มีอีกคนหนึ่งไหมว่าแล้ว
อ้าว
สองตัวอยู่
มันเยอะจังเนี่ย
นี่อยู่ในตึกเนี่ย โอ้กี่ตัวเนี่ย โอ้โหไม้ออกมา
อ้าวตีเข้าไปกับไปตัวนี้
ไอ้คนนั้นน่ะไอ้คนยิงผมยังอยู่อยู่เลย
ใครยิงวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันอยู่ที่เดิมเลยในระเบียงอะนะ
เออระเบียงชั้นสองใช่
เออมันนั่งอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ยิงล้มตอนแรกมันก็อยู่ตรงนั้น นิ่งไปไหนเนี่ย โอ้โหยาก็ไม่มี มียาวะฟาร์มก่อนแป๊บนึง
ฟัน
เอายาอะไรยาน้ำเหรอ
ไอ้นี่พันก่อน
ทุกอย่างอะดูเลือดพี่ดิ
พันก่อนพันก่อน
อ่ะพอมีพอมี first aid ให้อัน เอาอีเจมันนี่ไปไหน ทิ้งแล้วนะ เอาน้ำไปปอก
อืมทำไมไม่เล่น PUBG Mobile ในคอม คือถ้าจะเล่น PUBG Mobile ในคอมผมเล่น PUBG Mobile ใน iPad เลยไม่ดีกว่าเหรอ
เออ
ถ้าเล่นในคอมมันก็เหมือนมันง่ายเกินอ่ะเหมือนมันปืนมันไม่ดีดนะครับแล้วคิดสภาพปืนไม่ดีดแล้วไปเล่นในคอมอ่ะ
สนามมวยยังมี นะ
เอ้ยตีมันมาแล้ว
มันง่ายไปอ่ะผมว่านะ สู้ไปเล่น PUBG คอมเลยดีกว่าครับถ้าจะเล่นในคอมอ่ะ
พลอยมีสองตัว
อ๋อนี่ไงอยู่ข้างบนเนี่ย
โหใส่ ไม่ได้
ตึกไหนวะเนี่ยงง
ล้มไปตัวหนึ่งละ
เฮ้ยไม่ใช่ที่เดียวกันโดนยิงเว้ยตัวนั้นน่ะตายไปแล้ว
อุ้ยเกือบตาย
มันตายแล้วเหรอ
ข้างบนเนี่ยตายหมดละ ของก่อน
กำลังยิง
เหลือตึกแดงใช่ไหมชั้นสองที่เดิมปะเนี่ย
โอ้โหมันจะเอเคอะตี
มียาปะ
หืม มีกระป๋องอะอ่ะ
แล้วแล้วใครมันยิง
เอ้ยตึกแดงเนี่ยยิงยิง
พอ
ไอ้คนเดิมเลยยังอยู่เลย
พออย่าวิ่งอย่างนั้นตายน่ะ
เอ้ยมันไม่เห็นเรียบกำแพงแล้ว
โอ้มันมันไม่ยิงพลอยเฉยเลย
อ๋อเห็นแล้ว ชั้นสุดท้าย
มันไม่ยิงได้ไงวะ
ว้ายอีกฝั่งนึงยิงไอ้ชั่ว
เอ้ยทำไมกระโดดหน้าต่างไม่ออกเนี่ยตี <laughs> หน้าต่าง
ฝั่ง
จะไปรู้ไหมเนี่ย
ออกไม่ได้
ตรงไหนยิงอีกอะ
ฝั่งทางแปดสิบห้ายิงนะไม่รู้อยู่ไหน
งง อ๋อนี่ไงมันอยู่นี่ไงพลอย
แต่ไอเนี่ยอยู่ใช่น่าจะตรงนั้นแหละ ไม่มีระเบิดอะ
เหมือนเห็นคนเลยวะ โอ้โหงูทะเลทราย
หึมาโดด
อืมมันโดด อันนี้ปุ่มมันทับกันไงใน iPad อะ
นี่ไงเนี่ยสองตัว
เฮ้ยนี่ละขวา
โอ้โห เฮ้ยไม่ได้สักตัวเลยเว้ย
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ไอ้พลอยล้าน
รัดบ้าอะไร เน้นเน้น
แต่ อาร์ โอ อี มันหาคนไม่ค่อยเจอวะเนาะหาคนยากกว่า PUBG
วงที่สามอ่ะถึงจะยิงกันอ่ะ
ผมไม่ อืม
อู้เอดับ
คูณหกวะพอแล้วกัน
เอา เอ็มเค
นะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคูณหกมาคืนใครเก็บไปวะ
เอาคูณแปดไหม
ไม่รู้
เอามาเดี๋ยว
เอ้ยมีรถตู้มา
จริงแล้ว
โอ้โหมันจะขับมาชนเลยเหรอ
รถรถขับชน
คูณหกไม่ใช้เหรอ
อ้าวดินี่
โหดจัด
ว่าจะ
อยากขับมาอย่างนี้นะมี sniper ด้วยพลอย
อ้าวข้าว
หึ โดนยิง
เฮ้ยคิดไปเอง ไอ้บ้าเอ้ยเปลี่ยนปืนผิดเลย
เฮ้ยว่าอะไรเนี่ย
เนี่ยมีคนยิงจริงด้วยเว้ย
เออเหมือน วี เอส อ่ะ
กระสุนมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือยิงละยิงใหญ่เลย
เย็ด อ๋อได้ยินแล้ว
ปิ้วปิ้วปิ้วอ๋อโดนรถว่ะอ๋อมันยิงมาจาก
ไหนวะ
อ๋ออ้าวไอ้บ้าอ้าวเอียงทำไมล่ะไอ้พลอย
ข้างหลังว่ะ ขึ้นมาได้จะเอียงทำไมล่ะอ๋อ เล่นเกมอะไรก็เอียงแต่คออีพอ
ปุ่มมันทับกันน่ะ
ทับป้าเลย
ถ้าเกมที่ไม่มีเอียงคอนั่นแหละเอียงคนจริงๆน่าจะเอียงคอ
ไม่กดกระโดดแทน <laughs> Motherfucker ทำไมไม่เอาไก่ขึ้น โดโดไม่เป็นไรมากลกหน้าจออะ
เออ กินเดี๋ยวกินไปเป็นพันเกมทำไงอ่ะ ล้นหน้าจออีก
เดี๋ยวไม่มีที่ใส่ศูนย์อีกเนาะ
เดี๋ยวไม่มีที่ใส่ศูนย์เลย
เออ
อืม กลับมาเก็บไอ้ดรอปปะ
อ๋อนั่นน่ะรถข้างบนน่ะลงมาแล้วน่ะ ทางหนึ่งศูนย์ห้าขวาขวา
ไหน
อ๋อนี่ไงที่เนินเนินเนี่ย
เนินเนี้ย
อืม
พ้นเนินนี้ไปเจอเลย จ้าเอ๋
โห
โอ้โหโอ้ยปิวปิว
โหตาย
โอ้รถระเบิดไอ้พวกเอ้ยเกือบตาย
อ้าว แล้วไม้ไม่ลงจากรถอ่ะ
ลงแล้วโดนรถระเบิดไง
พลอยเกือบตาย
<laughs> โคตรสวย
ทำไมฉันสวยอย่างนี้
แทนที่จะวิ่งออกมาจากรถก่อน เดี๋ยวก็โดน
ยิงก่อนเลย
โอ้ย ปวดหัวเว้ย แทนที่จะวิ่งออกมาจากรถ ไม่เอ้ย <laughs>
เชอะ
โอ้ เป็นยังไงวะไอ้คนนี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่แปดแล้วนะศพพี่อะพลอย
อ้าวโอโด
เออน่าจะไอตัวเนี้ยยิงนะสุดท้ายรถระเบิดเนี่ย
<laughs> เก็บศพไหมไม่ได้ดิเอาได้นี่หว่า
ได้ดิที่ลงรถแล้วมันตาย โต้มโดนรถนอกพอดี
เสียงพี่ไม้โคตรหล่อเลยครับ เสียงพี่ไม้เหรอ หล่อตรงไหนวะ ต้องดูไม้ ต้องฟังเสียงไม้ทำคลิปอะ
<laughs>
<laughs> อย่างฮา
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เหมือนคนไม่เคยพูดอะแบบโคตรเขินอะ
เสียงผมหล่อจริงเปล่าครับ
ไม่รู้จะเขินอะไร
<laughs> เจ้าก็อย่าพูดดีค่าเขินนะตีตัวเอง
รูปไอไอตัว subscribe ก็เหมือนกัน โคตรเขินอะ ไม่รู้เขินอะไรอะ เหมือนคนหัดพูดแบบ <laughs> อย่างฮา พอได้ดูอย่าง ฮัลโหล อ้าว หลุดอีกแล้วเน็ตกรู โอ้ย ฮัลโหล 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 เน็ตหลุดได้ยังไงเนี่ย
Enemies ahead!
อะไร อีพอเป็นไร
อ้าวพลอยตรงนี้แล้วเหรอ
โอ้ยพออย่าวิ่งบังชั้นสิ
อ้าวหลุดเหรอ
ใครหลุด
เจ้าอ่ะ
หลุดเมื่อไหร่
เอ้าเห็นยืนนิ่งแล้วก็เกมหลุดอ่ะ
ใครหลุดไม่ได้หลุด
อ้าวแหละใช่ต้องวิ่งหนีเจ้าน่ากลัว
เหรอเดินตามพี่ดิต้อยต้อยต้อย
เออ
พลอย
ต้อยดิ
เดินตามบ้าอะไรเจ้าอะแหละเดินตามข้าต่อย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 คำแรกที่เจอโอ้นั่นน่ะข้างหน้านั่นน่ะรถรถรถร้อยยี่สิบ
น่ากลัวใช่ไหมโอเคโอเค พลอยช่างน่ากลัว ฮะ ครั้งแรกที่เจออะไรนะพลอยกระโดดเลยเหรอ
โอ้โอ้โอ้
ครั้งแรกพี่
โอ้โอ้มันจะมาชนมันจะมาชน
ที่เจอพี่ตีนี่คือแบบ
โอ้ใส่กาเว้ย
โอ้เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เฮ้ยชุดทองพลอยพี่ไม่ได้ใส่ว่ะยิงรถระเบิดเลยเด้เลยนัดเดียวเองน่ะเก็บไว้ทำไมรถอ่ะ
เหลือหลังต้นต้นไม้อีกตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งละมันจะไปชุบเพื่อนอย่าให้มันได้ชุบมันอยู่ติดรถละ
ไหน เออ
ตายหมดตายหมด
ไกลๆยิงมา
แล้วใครมันยิงพลอยบอกพี่ใครยิงพลอย
บนเขาหนึ่งหนึ่งศูนย์
แตก
สวยแตก
ยิงรถได้เบิดดิ
เบิดแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่เข้าไปดีเดี๋ยวพอยิงให้โอ้ยมันวิ่งขึ้นเขาพี่ตี
เดี๋ยว
ตุ้มตุ้มโอ้โหโดนหิน
เอาหายหายจ่อยเข้าหลืบไปแล้วอะ
อยู่ไหนอ่ะ
ตูดแตก
ไหนวะ
ร้อยร้อยสิบร้อยสิบต้นไม้อะ
อีพี่วิ่งมาไม่เห็นไม่เห็น
นั่นวิ่งไปข้างหลังละเป็นยังน่ะวิ่งอยู่นั่นน่ะ
โอ้มันใคร
นอนแมบ
พี่ไม้สวัสดีครับ
หมอบเนี่ย
เอ้าไอ้บ้าเอ้าติดอะไรอะ
อ่ามันจะชุบเพื่อนไว้ชุบไม่ทัน
อ๋อเสียง
เอ้า
เสียงผมเมื่อกี้หล่อมากใช่ไหมโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
เพื่อนอยู่
ติดเนินวะ
ยิงไม่ได้ติดเนิน
ติดเนินนมพลอยวะเนินนิดเดียวยังติด
ไอ้บ้าของข้าใหญ่กว่านั้นอีกบุมบัมบุมบัมใช่ว้าวลุกแล้วมาลุกแล้วมาลุกแล้วจะนอนทำไมวะ
ใช่เหรอ เฮ้ย เดินผ่านเดินผ่านตรงไหนก็ได้อะพลอย
ไม่ได้ข้ามไม่ใช่ทางเรียบข้ามมันทางขรุขระขึ้นลงขึ้นลง
ใช่เหรอ
ใช่ว้า airdrop อยู่ข้างบนพี่เจข้ากินยาแป๊บฉีดยาเข้าสู่บำรุงก่อน
เออ
โอ้โอ้โอ้ยิงโดนด้วยเว้ยโอ้
มันยิงอยู่ฝั่งนู้นพลอยพลอย
เออ
ปั๊มยาอยู่ตรงนี้ไอ้บ้าจริงๆมันไม่ยิงพลอยโอ้โหไอ้นั่นไม่รู้เรื่องเลย
เออมันไม่ได้ยิงพลอยอ่ะ เออดิ เอายิงจากไหนวะ
ติดตึกแน่เลยวะ
เฮ้ยนั่นคนปะใช่จริงๆด้วยนอกหมอก
โอ้โอ้โอ้
ว้าใครอยู่ข้างวะ
ได้ไหม
ปืนอะไรอ่ะ อ๋อ ปืนใหม่
นอกกรอบพี่ตีนอกกรอบอ้อมพุ่ม
ไอ้อันนั้นไงปืนใหม่นะแถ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 ะ
<laughs> บ๊ายบาย ยิงก็ไม่โดนปืนใหม่
อยู่ตรงหิน ระวังเอดับยิงหัว
หินมันไม่รอดด้วยว่ะ
ใช่ เฮ้ยอย่าตายโซนเอาคิวมา เอ้อ
ตาย
แอะ
ไม่ตาย
เจ็ดเค
พุ่งกระทะแตก
เจ็ดเค เล่นยูซี่ยังรอดเหรอวะเนี่ย ไอ้นี่มันร้ายกาจ อ่าดิ เฮ้ย ยิงอะไรวะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนอยู่ตรงนี้เหรอ มันยิงใครอะเมื่อกี้
ใช่เหรอพอยิงเมื่อกี้นะเมื่อกี้พอยิงช่วยนะเออ
ใช่เหรอ
ใช่
<laughs> โย่เพื่อนโย่อย่าลืมกดไลค์ให้เพื่อนด้วยนะ กดรัวๆด้วย
เอดับต้องวิ่งขึ้นมาแล้วแน่เลยถ้างั้น
อันนั้นเอ๊ะ
อะไร
เอ้ย
เสียงใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยข้างบน
ปอย
ในพุ่มในพุ่มพลอยในพุ่มในพุ่ม
โอ้โห เกือบตายฉัน
งูหางกระดิ่ง
หัวแตกเลย
มันสั่นกระดิ่งหน่อยเมื่อกี้
ไอ้พวกนี้ยิงแบบไม่ขึ้นสโคปแต่เสือกฟุกโดนหัวผมเนี่ย ยิงยังไงเนี่ย ทีเราขึ้นสโคปนี่ยิงไม่ค่อยจะโดนหรอกหัวเนี่ย ขี้โกงว่ะ อ้าว
อืมพอเสียวอยู่อ่ะ
อุ๊นี่ไงหมวกใหม่อยู่ข้างบนนี้ ทันปะวะ
เอาเลย ไปรอดวงอยู่หน่อยนึงเนี่ย
ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย
มันน่าอยู่ข้างล่างหมดเลย
โอ้นี่ได้ละ
อืม
โอ้เจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บอ๋อลงเลยพลอยโดดลงเนี่ยตายป่ะ
อืมไม่เหลือ
โหเหลือสิบหกคนเลยเหรอ
บ้าเหรอเหลือหก
อ๋อใช่เหรอ ตกใจหมด
เอาเอาติดติดเอาพี่ไม้พลอยติด
ติดหิน
เอาเออได้
ดินหิน
โอ้ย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 ไหนวะ โอ้ยโอ้ย
เอ้าใช้ปืนใหม่ด้วย
ไอตัวนั้นอยู่ไหนอะ
โอ้ยโอ้ย อยู่ติดกำแพงพี่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่กำแพงพี่เลยเนี่ยข้างหน้า
พอเห็นไกลๆตัวหนึ่งอะ
อยู่เหลืองๆเนี่ยคอนเทนเนอร์เหลืองเนี่ยมันจะโผล่มายิงฉันป่ะเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
โผล่ไปยิงมันดิ อุ้ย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 
เพื่อนมันกำลังวิ่งเข้ามาหา
มาทางไหนอะ
ตรงคอนเทนเนอร์เนี่ยตรงฝั่งฝั่งเนี้ย เยอะๆเนี่ย
Enemies ahead!
อยู่ข้างหน้าเลย ยิงมันโคตรเจ็บอะ
อ้าวมันยิงกันเอง
อ๋อข้างใน
พอข้างในข้างใน โอ้โหถ้าเมื่อกี้ยิงกันตายนี่ตีตายแล้วนะ
ใช่เหรอพอยิงผมอ่ะ
<laughs> เออพอยิงไปตี ผ่านผ่านกระสุนพอดีเลย Why you grow
อุ้ยถ้างั้นไอ้ตรงนี้ก็ต้องออกมาก่อนดิ
พี่พลอยวงกินแล้ววิ่ง
ไอ้เนี่ยเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย ไอ้เสียงเสียงใครวะ
ขวาเนี่ยตัวหนึ่ง อยู่ในสโมกเนี่ย
เอาเหลือตัวเดียวไอ้บ้า
นี่ไงอยู่ในสโมกเนี่ยอยู่แถวคอนเทนเนอร์นี่แน่เลยเนี่ย คอนเทนเนอร์ฟ้าเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ตายแล้ววะ
อยู่ในคอนเทนเนอร์วะ อ๋อนี่ไงนี่ไง <laughs>
มันอยู่ในพุ่ม มีความมีมีการมีการแบบเดินออกมาจากพุ่มด้วยนะย่อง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 